หนังสือพระพุทธปรางค์วัดราชบูรณราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ว่าด้วยประวัติความสำคัญสถาปัตยกรรมประติมากรรมขององค์พระพุทธปรางค์แล้วก็วัดราชบูรณะ <coughs> กระดาษมันสีสีทั้งเล่มนะครับ ปกแข็ง ความหนา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หน้าราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ขนาดประมาณ เอ สี่ นะครับผม สภาพโอเคอยู่นะครับ สภาพดี พิมพ์โดยการไฟฟ้านครหลวงนะครับ พิมพ์ตอนที่ว่าบูรณะพระปรางค์เสร็จแล้วนะครับผม การไฟฟ้านครหลวงเป็นคนเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงในการระดมทุนบูรณะนะครับ วัดราชบูรณะสร้างมาตั้งแต่ กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับผม แล้วก็ พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งก็มีพระเจ้าหลานเธอนะครับ พระเจ้านาย มาบูรณะแล้วก็ ถวายเป็นวัดหลวงนะครับผม รัชกาลที่หนึ่งตั้งชื่อว่าวัดราชบูรณะนะครับ ตามธรรมเนียมโบราณ คือเมืองหลวงเมืองหลวงจะต้องมีวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะวัดราชประดิษฐ์นะครับผม ทีนี้องค์พระพุทธปรางค์เนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ โดย เอาพวกเครื่องถ้วยเครื่องกระเบื้องที่เหลือจากที่ประดับพระปรางค์วัดอรุณมามาประดับที่พระปรางค์องค์นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ วัดนี้โดนระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคือ พระอุโบสถวิหารกุฏิศาลาที่ว่าสิ่งแบบก่อสร้าง คือโดนระเบิด ถล่มไปหมดเลยเหลือแต่พระปรางค์นะครับผม พอตอนหลังก็ <coughs> มาบูรณะขึ้นใหม่นะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้ก่อนบูรณะนะครับผม อันนี้จิตรกรรมฝาผนังที่พระอุโบสถหลังเก่านะครับ ก่อนที่ว่าจะโดนระเบิดนะครับ พระขัวอิโต้นะครับผม อันนี้พระอุโบสถเก่านะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธปรางค์นะครับผม บูรณะก่อนปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ตอนกำลังบูรณะปี ห้าสามห้าสี่ นะครับผม อันนี้ตอนบูรณะแล้วนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามนะครับผมสมัยเป็นสามเณรท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นะครับผมแล้วก็ท่านก็เล่าความทรงจำ นะครับ เกี่ยวกับพระพุทธปรางค์คือท่านเห็นพระธาตุเสด็จที่พระพุทธปรางค์ในคืนเดือนมืดนะครับ